ค่ะ
ไทยเตรียมนำเสนอเมนูอาหารแห่งอนาคต ต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารไทยในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ
อืม
apec ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ อาหารไทยเป็นที่ขึ้นชื่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพและมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไทยก็ได้เตรียมนำเสนอความเป็นไทยด้วยเมนูอาหาร ที่ผ่านการประกวดสตาร์ทอัพด้านอาหารอนาคตค่ะ Plate to Planet Festival นะคะ จานนี้เพื่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด BCG Model โดยเฟ้นหาเมนูอาหารอนาคตจากผู้ประกวดกว่า 2,000 ทีมนะคะ แล้วก็ได้คัดเหลือเพียง
อืม
21 ทีมสุดท้าย ที่ได้มีการประชันแนวคิดเชิงธุรกิจ
ค่ะ
พร้อม pitching ไอเดียให้กับคณะกรรมการจากองค์กรชั้นนำด้านอาหารของไทยนะคะ ได้ร่วมค้นหาสุดยอดเมนูอาหารอนาคตไปต่อยอดทางธุรกิจ แล้วก็ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ด้านอาหารอนาคตของไทยให้ไปสู่ตลาดโลกด้วยกันนะคะ โดยเมนูอาหารจากผู้เข้ารอบทั้ง 21 ทีม เห็นบอกว่าอยู่ระหว่างการประสานฝ่ายพิธีการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้นำเมนูอาหารชั้นเลิศนี่แหละค่ะ ไปเป็นเมนูเลี้ยงรับรองผู้นำเอเปกรวมถึงสื่อมวลชนจากทั่วโลกด้วยนะคะ
อืม
ที่จะเข้ามาร่วมการประชุมครั้งนี้
ค่ะ
เพื่อให้อาหารของไทยไปสู่สายตาชาวโลกต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับเมนูอาหารนะคะในอนาคตเนี่ยผู้ที่เข้ารอบทั้งหมด 21 ทีมนะคะอย่างเช่นเมนูที่เขาคัดออกมานะคะก็จะมี
อืม
ขนมไข่ผำชูกำลังคุณรู้จักไข่ผำใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะ
ไข่ผำเขียวๆนะคะแล้วก็มีขนมชั้นสูตรลดน้ำตาลเสริมใยอาหารแล้วก็โปรไบโอติก
อืม
แล้วก็ยังมีคาโบนาร่าวีแกนนะคะซาซิมิคอลลาเจนสกัดจากเกล็ดปลา อันนี้รังสรรค์มากเลยนะคะแล้วไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนปูไร้เนื้อก็มีแล้วก็ข้าวถั่วลูกไก่ยำปักใต้นะคะผัก5สีข้าวเขียวหวานแห้งข้าวเขียวหวานแห้งโปรไบโอติกนะคะไอติมจากแมลงแล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ด้วยวัตถุดิบและนวัตกรรมที่แปลกใหม่เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้อิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะจะมีการรังสรรค์เมนูแบบนี้ขึ้นมาใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับผู้ฟังที่สามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอาหารอนาคตของประเทศไทยเนี่ยด้วยการเข้าไปร่วมโหวตเมนูที่ชื่นชอบผ่านทาง
น่าอร่อย อืม
Food www Future Food APEC ค่ะย้ำนะคะ www Future Food APEC นะคะ Future Food APEC ได้ทุกวันนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะไปจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ